สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ช่องรถแห่จั่นเจ๋าออดิโอ ชาแนล นะครับ วันนี้ได้ภารกิจนำดอกลำโพงไปส่งให้ทีมงาน เต่างอยกับงานด่วนลงงานเต่างอยไหลเรือไฟเต่างอย ดอกกับ power สมทบ งานด่วน เดี๋ยวไปคอยเดี๋ยวคอยดูอีกทีหนึ่งที่อำเภอเต่างอยนะครับ นี่ก็เวลาก็ น่าจะสามทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ ได้ไปประกอบใส่ตู้อีก เดี๋ยวคอยมาชมกันต่อครับ เดี๋ยวมาเจอกันที่เต่างอยเลยครับผม ไป ชัดงาน
อีเราคือนักแท้ ป๊าด
ไป
ป๊าดตัวเนื้อนัก เอามาเสียบนะ เอาแยกเปิดเพลงมาเสียบครับ
นี่เอาอ่ามีรถนะ
ทำอะไรกันครับ
อ๋อ เอฟเฟอร์มันเลยครับ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์มือใหม่ ปัจจุกระสุน มีจากตู้ครับ
มา มาได้ได้คลิปพร้อมเนาะ แน่นอน ไปให้นะครับมือนะ
ฮะ
มือไปให้ติดตั้งระบบเด้อมือนะ
โอ้วันยุทธยุทธวันเสาร์เจ็ดไปแล้วสิไปไทย
ไปรีวิวอันรถแห่เนาะ
ไปเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะไปจุ่มสามแยกพร้อมเนี่ย ใครที่ให้สัมภาษณ์
เดี๋ยวทีเนี้ยเจ้าของเครื่อง
โมเมนต์เจ้าของเครื่อง
เดี๋ยวต้องทำให้ในความควรกับ
ว้าวว้าว
มันซี
บ่อยากว้าวบันไดเอา
ฮะ ผมอยากว่ามาได้ปะถือไม้แล้ว
อันนี้อันนี้ก็ ตะเกียงเข้าขันเห็นท่อนหน้ากูเป็นคนเห็นท่อนหน้าดอกแบบนี้ เออเนาะ ลงขิด
นั่นมันคือคือ
แมน เออเฮ้ย นี่เนาะ บัวเห็น เห็นว่าขึ้นแล้ว ไม่แบบที่เรา รับ
ก็ใส่ฟิลเตอร์แบบ จะดูดีขึ้นอีก
เบิ่งทีละมัน
ระดับนึง
เบิ่งให้มันขึ้นวงมาเลยวงดอก
โยโย่
สามแมนสามแมน แล้วมางั้น <laughs> ช่วยใส่กระดาษนะ
ไอยูแล็กซินก็มีอยู่
เดี๋ยว แต่เพิ่นแล้วชื่อเอาดอกนี้
ดอกเพิ่ม
นะ
ดอกไป
ฮะ
ดอกไป
ฮะ
ดอกละจักบาท
เอ๊ะถามเจ้าของดอกอะไร ดอกเซน
ยังไงเนี่ย
ดอกเซน
เป็นไฮเซอร์ไปแล้ว
ดอกเส้นส่งมาที่อีก
เออ
ทักมายัง
เอามานั่นเลยตัวมีซ่อนมา
เล็กมีคือซื้อเอาตัวมีความ
เอาไหม
ผ่อนจ่ายเดือนละร้อย
รถ รถเทส รถเทสพิเศษเลย
เอาอยู่ ไปไปไปยังบ้านนะ
ครับถ้าซื้อมื้อนี้ลดให้เลยเนี่ยใบละ สามพันห้า
เออ
ไปสามพันห้า
เออ
จ่ายเดือนละร้อย
ตายบอกขายละ
ไว้ไซส์ดีกว่าป่ะ
โอ้ยขัดเองงานเป็นเดินจะเอาอยู่แล้ว
นี่แหละแหละประตูนี่แหละ
ดับเบิลยู เอส เอส บอ
อันน่าทำงามกว่า
พอดีแล้วหลุดแห่หน้าหลังเดี๋ยวดูเอฟ เสียงมันส่งอยู่
โย่ลังเลิศลูกพี่
จากดอกตัวนี้
ดีละ
ทองคุณหนึ่ง
ติดตั้งตัวไหนเนี่ย
ซื้อต่อซื้อต่อเขายังไม่ได้เงินเอสต่อ
ไม่ใช่
เอาน้ำลายเสือแน่มันมีเฮาก็ได้
น้ำลายเอาเวนนี่อย่างเดียวได้
เพิ่น
โอ้
เพิ่น
เข้มน้ำลายเจ้าของแล้ว
อ้าว เนี่ยบไดิหูแล้วมัน
มีลงซะ
ลอง ลองไหนนะ
คนเป็นทุกคนนะ
นายมีลงข่อยก็มีลงเท่านั้น
โอเคนะพี่
เอ้า คือลงจ้ะ มาดู
เมื่อย
ติดตั้งต่อได้มืออื่น
บ่าย
บ๊ายบายแรง
บ่ายบ่ายถึงเย็น
คืออันสามแยกนี้เลยวะสามแยกง่ายนะวะ
วงเวียนเลย คืออยู่ได้นานาหลด หลดก็ไม่ได้สตาร์ทปิดกระจกกับเมื่อ
อืม
เพื่อนเราอยู่ในนี้
มีแมนตะอันเคียวเมื่อกระตูแล้วบอกฟัง
บอ มันเป็นแผน
บอก
ตัดอ้อในเรื่องนี้
มันเป็นแผนได้แบบกล้าเอามกในรถเลยนะ
มันมีสอดหากันแบบเงา
ว่ามันจุอยู่แล้ว โข่งเล็กนะ
เมื่อไหร่ถึงกลางอยู่บ่ฮะ เมื่อลง
เปิดเบิ่งโลโก้ดู
คือความเหนื่อยเจโร่ เพราะว่าเขาทางเก่ามันถึงแล้วนี่หว่า ทางเก่าถึงแล้วจำเนี่ย
วางยา
อ๋อน็อตขาวนะหมดเลยดิ
ถอดออกดิจะปาไว้เรื่อยๆนะ
เดี๋ยวได้มาเลย
นี่ เงยขึ้นแล้วมันก็เขาลอยออกมาเนาะ
เบิร์ดโอเคนะ
เฮ้ยลงลงมา
มันจะฟ้องแล้ว
ยังไม่ได้เราบอกเราว่า เราวะ
เห็นบอก
แล้วแล้ว
เอา
จะถามนะ บี ดี เอส ก่อน
ตะเห็นอันสามสี่รอบอะไรยกขึ้นมาเนี่ย
ผมโทรมาถามผมมา
ต่อไฟก็เป็น ไฟดอกกับเก้ง
ยังกับคู่นี่เขาเลยไหม
ว้าวเรื่องรถนี่ครับได้หมด
นะ
ครับมีได้แต่รถดีอยู่นะโค้งฮะล่ะ
ตาเพ้อ รอจะเอา
อืม
แม่
ผมเหลือ
มาแบ่งวิธีการเสือดอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อมือนี้
เดี๋ยวว่าไปเลยไหม
เออ
ปวดซุกไง
เอ้ามันคือโอนมาตัวนี้ เห็นบอกเขาเสือนอตรถแข่ง
แต่ได้มือคลิปว่า
อ๋อมันคือลิฟต์เร็วแท้
เรียบร้อย
แม่เอาแจ็คมาต่อเปิดเพลงฟัง น่า
โอ้ยากอ่ะ
สั่งเพิ่มแล้วบ่เนี่ย
มันทักมาอยู่เจ้าของตู้นี่
เดี๋ยวแจ็คหน่อย
ครับเอาที่เอาเพิ่มอยู่บ่
แอน
ดีดีเก็บพร้อมเดียว
เอา
เราเพิ่นเห็นโรงงานเดโมอีกคนแล้ว
เอาอันเดโมมาขายอีก
หมดแล้ว
เอาจะไปเอา
อันใหม่
เอาไม่
สั่งเลยไอ้โก้เสียวเท่าไหร่โก้เสียวสิบสองไบต์เหรอ
ไม่เลย
ป้า
เอ้ยใช่ใช่ฟิลเตอร์ละงามเลย
สิบสองใบแบบ
ไอ้โก้เสียวเสียวสิบสองไบต์เหรอ
เออ ดูดีมีระดับขึ้นอีก
คนนี้แหละ
เป็นอาหารอยู่กันว่าความจำหลาย
ใส่ฟิลเตอร์
ก็แต่ข้าวมันมีแจ้งเติม
อ้าวก็ต้องลบแน่นะ
ห้าร้อยทีละใบหัว
โอ้ ซูเปอร์ไอโฟน
กับแดง
อาจารย์นี่ที่ลองเสียงป่ะ เฮ้ยอาจารย์แมน
ลองเสียงครับผม
ลองเสียงมาครับเอามึงดู เออได้อยู่ป่ะ
สนับสนุนโดย
วอยสามครับ แต่ตอนนี้เข้าไปเนี่ยเป็นวอยสี่ทันที
มีเท่าไรใส่ใส่เบิร์ดมั้ย
อ่ามินไปเก็ตแม่ ส่งอ่ะ
โอ้ลงไปนอนในอาหาร โอ้ ใบนี้ออกไป
ลงจากใบนี่สรุปแล้วนะ
อ่ะละไปอ่ะ
โอ้โห ให้ได้มันสิพอ
นี่ว่าหลอก ลงหลอก
เฮ้ย
ลงหลอกอะไรไปอ่ะ ไม่ยกมึงละ ได้ดี นะ
มันเป็นแบบไหน
ยู่ยู่เบิ่งเลยเลยนี่
เอา ได้แล้วได้แล้วนี่ละ
มาตำนี่นี่
ขันเลย
ขันเลย เลยลงไปพูดได้
เอาไหมไหมเธอคันดอกครับเอาไหมมีมีคันกันเลยหน้าดอก
เนี่ย เดี๋ยวมันสีดอกบ่
ลุกลงไป
เขาสั้นหรือว่าเขาขันเลย
บ่ได้ใส่แหลมหมดตัวนี้
เดินมาบ่ทัน
ประมาณลูกค้าในร้านมาถามเป็นดอกสนาเลิศหรือมาไปแข่งก็ไปมันคือซื้อสนาเลิศ
จักตอบไม่ได้
ซาบ่
โซ่แท้ ก็จะหู้ไปเห็นหยัง
นะ
บนยกเลยบ่
มีนวดไอ้หน้าคือยีเลยนะครับ
คนเอาในยิ่งยีซบไว้อยู่